สวัสดีครับ สวัสดีกับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกๆท่านเลยนะครับ ที่กำลังติดตามช่องของ ดีเจต่ายผู้ชายสาย IT นะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเรื่องราวที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็น AI สรุปให้ฟัง หรือว่าเป็นเรื่องราวของ IT ถูกใจคลิปไหนกันบ้างหรือเปล่านะครับ ถ้าถูกใจแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดแจ้งกดแชร์ กดไลค์ให้ด้วยนะครับ พูดไปพูดมาก็เริ่มมั่วแล้ว <laughs> เพิ่งเริ่มต้นคลิปเองนะครับ วันนี้จะมาสู่เรื่องราวของการใส่เพลงในวิดีโอนะครับ ซึ่งมันจะมีสตูดิโอของ Samsung อยู่นะครับผม Samsung Studio นะครับ ซึ่งใครที่ใช้ Samsung อยู่ก็ลองทำตามดูนะครับ เผื่อวิดีโอของท่านจะมีสีสันเสียงเพลงด้วยนะครับ วันนี้มีภาพมาให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> มีภาพกับเขาบ้างเนาะวันนี้มีภาพบ้างนะครับอ่ะมีท่านผู้ฟังหลาย ๆ ท่านนะครับ สอบถามกันเข้ามาว่าดีเจต่ายเวลาบันทึกหน้าจอแล้วเนี่ยทำวิดีโอเสร็จแล้วเนี่ยอยากจะใส่เพลงให้มันมีสีสันเนี่ยดีเจต่ายใส่เพลงแบบไหนนะครับ ดั้งเดิมเลยเนี่ยผมใส่ด้วย Movie Maker นะครับ Movie Maker ของ Windows นะครับ
ขณะนี้เวลา
แล้วก็
บ่าย 2 โมง
ต่อมานะครับ ต่อมาเนี่ย ผมก็เลยมาลองใช้สตูดิโอที่ติดมากับ Samsung Gallery นะครับว่าเอ๊ะมันเป็นยังไงนะครับ ว่ามันใส่ได้ไหมผมก็ลองทำดูทำไปทำมา ตอนแรกก็เข้าไม่ถึงหรอกครับ แต่ว่าถามคนตาดีข้างๆ แล้วให้เขาอธิบายรูปว่ามันเป็นยังไง เราก็เลยมาดัดแปลงจากแอปอื่นๆ ที่เราเคยใช้นะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกันว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นเลย เราจะต้องเตรียมไฟล์วิดีโอของเราก่อนนะครับ อย่างเช่นของผมเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปหากันเลยครับ อยู่ที่
Timu 1. Google.
หน้าหน้าที่หน้าที่หน้าหน้าโทรหน้าที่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 
อยู่ไหน <laughs>
Google Disc.
ข้อแกลเลอรี่
Play.
แกลเลอรี่
อยู่ในแกลเลอรี่นะครับเราเข้าไปที่แกลเลอรี่ครับ
มุมมองตารางมี3ภาพขนาดย่อในแต่ละแถวแกลเลอรี่ค้นหาตัวเลือกอัลบั้มสำคัญอยู่ดูทั้งหมดล่าสุดรายการโปรดรูปภาพเลือกแล้วอัลบั้มเรื่องราวลิงก์ชักการนำทางมีย่อปุ่มวาดย่อลิงก์ชักการนำ
มาที่ลิ้นชักการนำทาง
มีคอนเทนต์ใหม่พร้อมให้ดาวน์โหลดแกลเลอรี่รายการล่าสุดคำแนะสถานที่อัลบั้มสถานที่คำแนะล่าสุดคอลัมน์3 ล่าสุด
มาที่ล่าสุดนะครับ
แกลเลอรี่
ล่าสุดเลย
ล่าสุด1วิดีตัวเลือกเพิ่มวันที่17ตุลาคมคอควายสอสารา.202 45:20 นาทีย่อปุ่มหน้าต่างวาดปุ่มย่อวันที่17 ตุลาคมคอควายสอสารา .202 45:20 นาทีวิดีโอ 0นาฬิกา7 นาที6 วินาทีหน้าต่างแกลเลอรี่
วิดีโอของผมนะครับเป็นวิดีโอวันที่ 17 นะครับผมตุลาคม นะครับผม ให้ดูว่ายาวกี่นาที
ย่อวันที่17ตุลาคมคอควายสอสารา.202 45:20 นาทีวิดีโอ0นาฬิกา7นาที6วินาทีหน้าต่างแกลเลอรี่
7 นาทีกว่าๆนะครับผม7นาทีกว่าๆอ่ะเราเจอวิดีโอแล้วนะครับเราแตะเข้าไปเลย2ทีครับ
ฟิล์มภาพหาตำแหน่งขึ้นปุ่ม
มันจะเข้ามาสู่หมวดฟิล์มภาพยนตร์เราไม่ต้องสนใจครับให้เราปัดไปหา
Smart View.
หมุนตัวเลือกวันที่17ครอบด่วนเสียงการสลับปุ่ม
เดี๋ยวผมจะเปิดให้ฟังก่อนว่าเปล่าๆเป็นยังไง ครับแต่วันนี้เราจะนำเรื่องราวของ AI สรุปให้ฟัง EP 9 นะครับเป็น EP ที่ 9 แล้ว ที่เรานำมานะครับเป็นเรื่องราวที่ติดกระแสนิดนึงนะครับ เรียบร้อยนะครับผมเปิดให้ฟังแล้วนะครับทีนี้เราจะไปทำการใส่เพลงนะครับ เรามาตั้งต้น
วันที่17ตุลาคม
ที่วิดีโอนะครับปัดมาเรื่อยๆครับ
ครอบด่วนปุ่ม เสียงการสลับปุ่มพับ เลือกแล้วฟิล์มภาพเพิ่มไปอย่างแก้ไขปุ่ม
ปัดมาหาคำว่าแก้ไข นะครับ
วันที่17ตุลาคมคอควายสอสัตบันทึกปุ่มปิดอยู่หน้าต่างสตูดิโอสตูดิโอ
double tap เข้าไป มันจะวิ่งมาสู่หน้าสตูดิโอนะครับผมหลังจากนั้นให้เราปัดขวาไปครับ
ตัวเลือกเพิ่มเติมเล่นปุ่ม45วินาทีปุ่มปรับความเร็ววิดีโอเริ่มเลือกแล้วตัดเปลี่ยนรูปแบบปุ่มฟิลเตอร์ปุ่มโทนปุ่ม
ตรงนี้มันก็จะมีให้เราแต่ง
ฟิลเตอร์เปลี่ยนรูปเลือกแล้วตัดแต่งปุ่ม
อันแรกมีอะไรบ้าง
วิดีโอเริ่มเมื่อ0วินาทีสิ้นสุดเมื่อ7นาที6วินาที
อันนี้มันก็บอกว่าต้นของเรายังไงนะครับผมเราปัดต่อครับ
เลือกแล้วตัดแต่งปุ่ม
เรามาที่ตัดแต่งเมื่อกี้แก้ไขเนาะมีตัดแต่งนะครับ
เปลี่ยนรูปแบบปุ่ม
เปลี่ยนรูปแบบของวิดีโอนะครับ
ฟิลเตอร์ปุ่ม
ฟิลเตอร์นะครับ
โทนปุ่ม
โทนสีต่างๆนะครับผมปัดต่อไปครับ
การตกแต่งปุ่ม
การตกแต่งตรงนี้เรายังไม่ยุ่งกับมันครับเราปัดต่อครับ
เสียงปุ่ม
เสียงครับผม
ย่อปุ่มหน้าเสียงปุ่มหน้าต่างสตูดิโอ
เรามาที่เสียงนะครับพอเราเจอเสียงปุ๊บให้เรา double tap เข้าไปครับ
หน้าต่างป๊อปอัพ
หลังจากนั้นปุ๊บ มันก็จะพาเข้าสู่แกลเลอรี่ของเสียง ที่อยู่ในเครื่องเลยนะครับผมอยู่ในเครื่องเดี๋ยวเราปัดดูต่อครับ
เพิ่ม
เพิ่มนะครับผม
BGM volume icon.
เพิ่ม
BG.
0% จุลภาคเพลงประกอบแถบเลื่อนปิดอยู่
มันจะมี volume นะครับผม มี
ระดับเสียงวิดีโอส่วนหัว
สลับเสียงวิดีโอเสียงวิดีโอนะครับ
Video volume icon.
ปุ่ม 100% จุลภาคระดับเสียงวิดีโอแถบเลื่อน
ตรงนี้ ก็คือเราปรับเสียงวิดีโอให้ค่อยให้เบาได้นะครับทีนี้เราจะไปเพิ่มเพลงเราปัด
Video.
ระดับ
กลับมา
0% จุลภาค
BGM volume icon.
เพิ่ม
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 นะครับผม
เพิ่มเพิ่ม
มันจะมีเพิ่มอยู่2อัน
เพิ่ม เพิ่ม
ให้เรามาเพิ่มอันที่2ครับปัดมา1ทีเจอเพิ่มแล้ว1 ปัดมาอีกทีนึงเป็นเพิ่มแตะเข้าไปครับ
เพิ่ม เพิ่ม เพิ่ม
Samsung editing assets.
มันก็จะบอกว่า Samsung กำลัง Access อยู่นะครับ ตอนนี้มันดึงเพลงมาให้เราแล้วปุ๊บให้เราปัดขวาไปครับ
ซาวด์แทร็กเพลงส่วนตัวปุ่ม
มันมีเพลงส่วนตัวนะครับอันดับแรกเลย
ซาวด์แทร็ก
หัวข้อของมันคือ Soundtrack นะครับ
เพลงส่วนตัวปุ่ม
เพลงส่วนตัวก็คือเพลงอะไรก็ได้ที่เราอยากจะใส่เข้าไปนะครับแต่ว่าให้ถูกลิขสิทธิ์ละกันนะครับส่วนปัดต่อมาครับ
ไม่ได้เลือก
Comma, clowning around.
อยู่ในรายการ
พอตรงนี้ปุ๊บเนี่ย มันจะปัดมาถึงชื่อเพลงที่ถูกลิขสิทธิ์แล้วเดี๋ยวเราให้ดูกันมีเพลงอะไรบ้างนะครับเราแตะให้ดูครับ
เลือกไว้
Comma, clowning around.
เลือกไว้
Comma, clowning around.
สมมุติผมไม่เอาเพลงนี้ ผมไม่เอาเพลงนี้
ไม่ได้เลือก
Comma, flying.
ปัดต่อมาครับ มีชื่อเพลงอีกลองฟังดูสิ
เลือกไว้
Comma, flying.
เลือกไว้
Comma.
ไม่ได้เลือก เลือกไว้
Comma, flying.
พอเราได้เพลงที่เราถูกใจแล้วสมมติผมจะเอาเพลงนี้ ผมเลือกไว้แล้วนะครับ หลังจากนั้นปุ๊บให้เรามาแตะที่ปุ่มกลับครับ
กลับปุ่มไม่อยู่ในรายการ บันทึก สตูดิโอ หน้าต่างป๊อปอัพ
มันจะขึ้นคำว่าบันทึก แต่เราอย่าเพิ่งบันทึกครับ ให้เราปัดมาครับ
Flying.
ส่วนหัว
BGM volume icon.
100% จุลภาคเพลงประกอบแถบเลื่อน
100% เลย มันอยู่เต็มเพลงเลยนะครับผม มันอยู่เต็มเพลงเลย 100% นะครับ ทีนี้ผมจะให้มันเหลือสัก 12 นะครับ โดยวิธีการทำอย่างไร ตรงนี้หลายๆท่านบอกว่าเข้าไม่ถึงนะครับ ว่าทำอย่างไรนะครับ วิธีการสไลด์ตัวเลขค่าของเสียงนะครับ ให้เราปัด
BGM volume.
100% จุลภาคเพลงประกอบแถบเลื่อน
มาที่ 100% เพลงประกอบแล้วเราก็ double tap ค้างครับ หลังจากนั้นปุ๊บให้เราสไลด์นิ้วไปนิดนึง
0% 8% 7% 9% จุลภาคเพลงประกอบแถบเลื่อน 20% 19% จุลภาคเพลง 16 15% จุลภาคเพลงประกอบแถบเลื่อน 16% จุลภาคเพลงประกอบ
ผมเอา
8% 6% จุลภาคเพลงประกอบ 10% จุลภาคเพลงประกอบแถบเลื่อน
10% พอเอา 10% ปุ๊บ พอเราเจอเลข10ปุ๊บ เราก็เขาเรียกอะไร ปล่อยยกนิ้วขึ้นมา หลังจากนั้นให้เรา back กลับอีกทีหนึ่งครับ
กลับปุ่มหน้าต่าง สตูดิโอ ย่อปุ่ม วาดปุ่ม ย่อ เสียง การตกแต่งปุ่ม โทนปุ่ม ฟิลเตอร์โทนปุ่มการตกเสียงปุ่ม
อุ้ย ไม่ใช่ ผิด เอาใหม่
หน้าต่างป๊อปอัพ
ไปหาเพลงใหม่
Flying. BGM volume icon. Flying.
ส่วนหัว
BG.
10 ระดับเสียงวิดีโอ
Video volume icon.
100 ย่อ วาด ย่อ
Video.
100 ระดับ 10% จุล
BGM volume icon. Flying.
ส่วนหัว
Samsung editing assets.
ซาวด์แทร็กเพลงสุดไม่ได้เลือกไว้
Comma. Flying.
ไม่ได้เลือก
Comma. Funny money.
พอเราเลือกไว้ปุ๊บนะครับ เรา double
กลับปุ่มไม่อยู่ในรายการ
เรา back กลับมาถูกแล้วครับ
กลับปุ่ม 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 บันทึก สตูดิโอ หน้าต่างป๊อปอัพ
มันมาอยู่ที่บันทึกนะครับ เราไม่ต้องบันทึก
Flying.
ส่วน
BGM volume 10%.
ระดับเสียงวิดีโอ
Video volume icon.
100% ย่อปุ่ม
Video
100 ระดับ
10% BGM flying.
เพิ่ม 0934จุลภาคหยุดปุ่มพักปุ่มหยุด0938เพิ่มหน้าต่าง
Flying. BGM volume 10%.
ระดับ
Video volume.
100% จุลภาคระดับย่อวาดวิดีโอพักหยุดปุ่ม09เพิ่มหน้าต่างหน้าต่างป๊อปอัพ
Flying.
ส่วนหัว
BGM volume icon.
ปุ่ม
พอเราเจอตรงนี้
10% BGM volume seek.
10% แล้ว
แถบเลื่อน
นะครับ ให้เรา back กลับมาอีกทีหนึ่ง
กลับปุ่มหน้าต่าง
นะครับ back กลับมา
สตูดิโอ ย่อปุ่มเสียงการตกแต่งปุ่มโทนปุ่มฟิลเดอร์เปลี่ยนรูปเลือกแล้ววิดีโอเริ่มปุ่มปรับความเร็ว45เล่นปุ่ม
ลองเล่นดูนะครับ
วิดีโอเริ่มเมื่อ 0 วินาทีสิ้นสุดเมื่อ7 วินาที6 วินาที
กลุ่มต่างๆของท่านด้วยนะครับ แล้วก็สามารถติดตามผมได้ที่ช่อง Tab to Read นะครับ หรือว่าทางเพจ 1414 นะครับ แล้วก็แท็บแล้วก็ ทุกหลายๆแพลตฟอร์มที่เสียงของดีเจต่ายดังไปถึงหูของท่านผู้ฟัง ถ้าเรารู้สึกว่ามันเสียงดนตรีเบาไปนะครับ ให้เรามา
1นาทีปุ่มวิดีโอเริ่มเลือกแล้วเปลี่ยนรูปแบบปุ่มเลือกแล้วตัดแต่งปุ่ม
ปัดมาอีกครับ
เปลี่ยนรูปฟิลเดอร์โทนปุ่มการตกเสียงปุ่ม
ปรับมาที่เสียงเหมือนเดิมแล้วแตะเข้าไปครับ
หน้าต่างป๊อปอัพ
Flying. BGM volume icon.
ปุ่ม 10% จุลภาคเพลงประกอบแถบเลื่อน
แล้วก็ปัดมาที่เดิมเลยครับ ตอนนี้เราปรับไว้ที่ 10% ทีนี้เราจะเพิ่มเสียงแล้วก็ double tap ค้าง แล้วเราก็ใช้มือไถค่อยๆไถไปครับ
BG.
35% จุลภาคเพลงประกอบแถบเลื่อน
สมมติ
35% จุลภาคเพลงประกอบ
35
BG. Flying.
เพิ่ม 1117 หน้าต่างกลับปุ่มหน้าต่างแถบกัน
เรา back กลับนะครับสมมติเราเอา 35เรา back กลับมา
กลับปุ่ม สตูดิโอ
แล้วก็ปัด
การตกทนฟิลเดอร์เปลี่ยนรูปเลือกและวิดีโอปุ่มปรับ1นาทีเล่นปุ่ม
ปรับมาหาคำว่าเล่นครับ ปัดไปหาคำว่าเล่นแล้วลองเล่นดูครับ
วิดีโอเริ่มเมื่อ 0 วินาทีสิ้นสุดเมื่อ
ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับวันนี้
7 วินาที 6วินาที
ทำคลิปแบบไม่มีภาพอีกแล้วนะครับ มีแต่เสียงมาฝากอีกแล้วนะครับ เพราะว่าทำขึ้นเพื่อคนที่ สายตา ไม่ปกติหรือว่าคนตาบอดนั่นเองนะครับ ก็ ใครที่ ถ้ามันยังดังไปนะครับ ดังไป เราก็ไปที่แก้ไขเหมือนเดิมครับ
1ปุ่มวิดีโอเริ่มเมื่อเลือกแล้ว เปลี่ยนรูปฟิลเดอร์โทนปุ่มการตกแต่งเสียงปุ่ม
เอาไม่ใช่ดิไปที่เสียง ปัดมาที่เสียงเหมือนเดิม
การตกเสียงปุ่ม หน้าต่างป๊อปอัพ
Flying. BGM volume.
35% จุลภาคเพลงประกอบแถบเลื่อน
แล้วเราก็แตะครับ
27เปอร์19เปอร์6เปอร์เซ็นต์7เปอร์เซ็นต์จุลภาคเพลงประกอบ21เปอร์22เปอร์เซ็นต์จุลภาคเพลงประ19เปอร์เซ็นต์จุลภาคเพลงประกอบแถบเลื่อน
ผมเอา 19% แล้วกันครับ 19% ก็น่าจะพอดีพอดี
กลับปุ่มหน้าต่างแถบการนำทาง
หลังจาก เราได้ตัวเลขปุ๊บแล้วเราก็ยกนิ้วขึ้นครับ หลังจากนั้นให้เรา
กลับปุ่ม กลับปุ่ม
มาหาปุ่มกลับอยู่ข้างล่างเลย
Studio
หลังจากนั้นให้เราปัดซ้ายกลับไปเพื่อหาคำว่าเล่นครับ
การตกแต่งทนฟิลเดอร์เปลี่ยนเลือกและวิดีโอปุ่ม1นาทีเล่นปุ่ม
ลองฟังดู
วิดีโอเริ่มเลือกวินาทีสิ้นสุดเมื่อ10 วินาที6 วินาที
ที่เป็นคนสายตาปกติก็ลองใช้จินตนาการลองฟังดูว่าจะฟังแล้วเข้าใจไหมนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยครับว่า EP 9 ของ AI สรุปให้ฟังนั้น จะเป็นเรื่องราวของอะไรนะครับ ไปติดตามกันเลยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ รัฐบาลกำลังจะออกสลากกินแบ่งรัฐบาลหลักสลานแบบ
พอเราถูกใจแล้วปุ๊บให้เราปัดซ้ายไปครับ
ตัวเลือกเพิ่มเติมบันทึกปุ่ม
ไปหาคำว่าบันทึกนะครับ ทีนี้เราจะปัดไปหาบันทึกแล้วเราก็ double tap เลยครับ
กำลังบันทึกวิดีโอ
ตอนนี้มันก็บันทึกอยู่นะครับ ตอนนี้คนสายตาปกติก็ดูกราฟขึ้นไปได้เลยว่ามันบันทึกยังไงอยู่ ตอนนี้คนตาบอดจะรู้ได้ยังไงว่ามันเสร็จหรือยังครับ ฟังจากเสียงตึ๊ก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 อันนี้ ตอนนี้ผมใช้ Talkback ร่วมกับการสาธิตในครั้งนี้เพื่อคนตาบอดด้วยนะครับ ดูซิได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
22%
ปัดมานะครับ มันจะได้ยินคำว่า 22% นะครับ
28% progress bar.
แถบความคืบหน้ากำลังบันทึกวิดีโอ
31% progress bar.
แถบความคืบหน้า
ถ้าเราขี้เกียจปัดเราก็รอฟังจากเสียงติ๊กติ๊กติ๊กนะครับ เราอยากรู้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์แล้วเราก็ปัด
41%
43% progress bar.
แถบความคืบหน้า 46%
47% progress bar.
แถบความคืบหน้า
ดูต่อไปครับ ตอนนี้กำลังบันทึกอยู่ ยิ่งไฟล์ใหญ่เท่าไหนก็จะยิ่งบันทึกช้าเท่านั้นนะครับ แต่ก็เร็วกว่า Movie Maker แน่นอนครับ <laughs> ดูซิกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
70%
70% แล้วนะครับ
72% progress bar.
แถบความคืบหน้า
ได้ยินเสียงต๊อกต๊อกต๊อกนะครับ อันนี้เป็นเสียงเจ้า screen reader เขากำลังทำเสียงให้คนตาบอดรู้ว่าเหลือระดับไหนแล้วนะครับ ยิ่งสูงเท่าไหร่ก็จะยิ่งใกล้เสร็จแล้ว แต่ถ้าคนตาบอดหลายๆคนไม่อยากฟังติ๊กติ๊กติ๊กก็ปัดดูได้ครับว่ามันเหลือเท่าไหร่
97%
97 แล้ว
99% Progress bar.
แถบความคืบหน้า สตูดิโอ แกลเลอรี่
เสร็จแล้วนะครับผม
Smart View.
ปุ่ม หมุน ปุ่ม ตัวเลือก วันที่ 10 ครอบด่วน ปุ่ม เสียงการสลับ ปุ่ม
พอเราเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บ
กลับปุ่มหน้าต่างแท็บ
วิดีโอเราก็จะมาอยู่ที่ไฟล์ส่วนตัว ของเจ้า
หน้าหลักปุ่ม
Samsung นะ ครับ
One UI Home.
แอปไม่อยู่ในหน้าจอแอป
เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับ
หน้าที่1จาก 7 ตุย่อ
ว่ามันอยู่ไหม
วาด ปุ่ม
Store.
อยู่ใน
เราปัดไปที่
And place 1 for Google. Samsung.
Samsung Folder
เปิด
นะครับผม
Samsung.
ช่องแก้ไข ชื่อโฟลเดอร์ เพิ่มแอป ซีฟ โทรศัพท์
Smart.
บันทึกเสียง ไฟล์ส่วนตัว
ปัดไปที่ไฟล์ส่วนตัวครับ
ไฟล์ส่วนตัว
แตะเข้าไปนะครับแล้วก็ปัดไปหาคำว่า
ตัวเลือกเพิ่มไฟล์ใหม่1ไฟล์ล่าสุด การแจ้งเตือนใหม่
นี่
หัวเรื่อง
มันบอกแล้วว่าเพิ่มไฟล์ใหม่ล่าสุด1ไฟล์
29 นาทีก่อน
Comma, AI.
สรุปให้ฟัง
X9, MP4.
ชื่อ ไฟล์นี้เลย
หมวดหมู่ส่วน
นะครับผม
29 นาทีก่อน
Comma, AI.
สรุป
เดี๋ยวเรา
29 นาทีก่อน
เปิดให้ฟังครับว่า
Comma, photos.
คอลัมน์ 2
เปิดด้วยโฟโต้แล้วกัน
Photos.
สวัสดีครับนี่คือช่วงเวลาของ ท่านนะครับที่จะพบกับเรื่องราวดีๆของ IT วันนี้นะครับแต่อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับ IT ซะโดยตรงนะครับ แต่วันนี้เราจะนำเรื่องราวของ AI สรุปให้ฟัง EP 9 นะครับเป็น EP ที่ 9 แล้ว ที่เรานำมานะครับเป็นเรื่องราวที่ติดกระแสนิดนึงนะครับเพราะว่าเพิ่งเกิดขึ้นนะครับเป็นเรื่องราวที่ติดกระแสนิดนึงนะครับเพราะว่าเพิ่งเกิดขึ้น
ข้ามไปข้างหลังปุ่ม หยุดชั่วคราว
สดๆนี่แหละครับก็คือการใส่เสียง ใน Gallery Studio ของ Samsung นะครับก็ไม่ได้ยาก แล้วก็ไม่ได้ง่ายจนเกินไปนะครับคนตาบอดหลายๆท่าน ผมเชื่อว่าน่าจะลองทำดู
เล่นปุ่ม
นะครับน่าจะลองทำดู นะครับแล้วก็ง่ายสะดวก รวดเร็วนะครับผม ตรงนี้ถ้ามีสิ่งใดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า ทำเพื่อ คนตาบอดนะครับคนตาดีก็อาจจะไม่ได้ ใส่หรือทำกราฟิกให้มันดูสวยงามนะครับอันนี้บันทึกหน้าจอ ให้เห็นนะครับบันทึกหน้าจอให้เห็นเลย นะครับว่าทำอย่างไรนะครับ คลิปนี้นะครับถ้าเกิดว่าถูกใจนะครับยังไงก็แชร์ต่อด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับ ยังไม่ได้กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับหรือว่ายังไม่ได้ติดตามเลย ก็กดติดตามได้นะครับ เพื่อจะได้พบกับคลิปใหม่ๆของดีเจต่ายทุกๆคลิปที่จะเสิร์ฟถึงหู ของทุกๆท่านก่อนใครเลยถ้าติดตามแล้วนะครับ ส่วนช่องทางในการติดตามของผมก็จะมีอยู่หลายๆที่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มต่างๆ LINE กลุ่มคอมพิวเตอร์ต่างๆ Facebook กลุ่มคอมพิวเตอร์ต่างๆรวมทั้ง Tap to Read นะครับแอปยอดนิยมของคนตาบอดที่เอาไว้ฟังนิยาย ก็มีเรื่องราวของ ความรู้เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เหมือนกันนะครับโดยเข้าไปที่ Tap to Read เลือกห้องสมุดนะครับหลังจากนั้น ให้ ปัดไปหารายการจากหมอคอมนะครับ แล้วก็ปัดไป หา รายการจากทางบ้านนะครับ แล้วก็ไปเลือกเป็น IT นะครับ หลังจากเลือกเป็น IT แล้ว ให้เราปัดไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอ เรื่องดีๆเรื่อง IT กับ ดีเจต่ายนะครับ เรื่อง IT กับ ดีเจต่าย แล้วก็กดเข้าไปเลือกฟังคลิปต่างๆที่ย้อนหลัง ได้เลยนะครับ จะนำสู่ Tab to Read นะครับ ถ้าทำคลิปขึ้นเมื่อไหร่ Tab to Read ก็จะนำเข้าระบบด้วยนะครับ รวมทั้ง 1414 ด้วยนะครับ ขอบคุณหมอคอมที่ ให้โอกาสแล้วก็ให้ช่องทางของเสียงของดีเจต่ายไปดังอยู่ตรงนั้นด้วยนะครับ วันนี้
ตัดวิดีโอ ตัดวิดีโอปิดปุ่ม กลับปุ่ม แคสเลือกตัวเลือกแชร์ปุ่ม แชร์ แก้ไข แก้ไข ลบปุ่ม ลบ ย่อปุ่ม วาด วิดีโอเซลฟี่ปุ่ม วาดปุ่มวิดีโอพักปิดปุ่ม หน้าต่างปิดเสียงปุ่ม7:06 นาปิดเสียงปุ่มตัดวิดีโอ
ไปไหนละ
ลบลบ
เดี๋ยวนะ
ย่อปุ่ม วาด วิดีโอ พักปุ่ม หยุดปุ่ม
ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่า ไม่มีอะไรแล้วก็คงต้องลาก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้รู้สึกอัดแบบสดๆร้อนๆก็นั่นแหละ ทำสดก็อย่างนี้แหละ ไม่ตัดต่อใดๆทั้งสิ้น นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ใครที่อยากแสดงความคิดเห็นก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะครับ แต่ขออย่างเดียวแสดงความคิดเห็นแบบสุภาพนะครับ ไม่เอาแบบเกรียนคีย์บอร์ดไม่เอานะครับ ผมคลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ